ขอบอกไว้เลยนะสส ทุกท่านน่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายแค้นฝ่ายอะไรก็ช่างนะ หรือว่าพรรคการเมืองพรรคใดนะ ถ้าเกิด คุณไม่ก้าวข้าม นายกทักษิณชินวัตร ไม่มีเจริญสักพรรคและไม่มีเจริญสักคนมีแต่ล่วงกับล่วง อ่ะ คอย ดูกันแล้วกันอ่านี่พูดเรื่องจริง เพราะอะไรถึงจะล่วงกับล่วง แล้วเพราะอะไรถึงไม่เจริญ ตอบให้เลย พวกคุณทำความดีอะไรให้ประเทศชาติดีบ้าง คุณที่จะมาว่าเขาเนี่ยถามจริงคุณมีความดีหรือยัง พวกคุณยังไม่มีความดีแม้แต่นิดเดียวเลยแล้วคุณจะมา ยุ่งกับคนที่เขาทำความดีให้ประเทศชาตินี้มากมายได้อย่างไรผมถามจริงเออ ลองพิจารณาดูนะผมบอกตรงนะ ใครที่ยุ่งกับ นายกทักษิณผมบอกตรงไม่มีรอดสักรายเอาสิแน่จริงก็เอาเอาอุดมการณ์ของคุณอะไป คุณก็ไปใส่ร้ายเต็มที่เลยใส่อะไรเต็มที่เลยใส่ใส่เครื่องใส่สมุนไพรอะไรเต็มที่แล้วว่านายทักษิณไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้เวลาคุณไปหาเสียงคุณก็บอกเลยไม่เอานายกทักษิณเด็ดขาดเราจะไม่เอาเราจะไม่ร่วมมือกับนายกทักษิณเราจะไม่ร่วมมือกับ ตระกูลชินวัตรอะไรเงี้ยคุณก็บอกไปเลยเออคุณก็บอกกันเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำได้ ถ้ามีประชาชนเขารักคุณก็ถือว่า โอเค เขาอาจจะเห็นคล้องต้องคุณก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รักคุณนะ ก็เรียบร้อย แต่ส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยหมด แม้แต่พรรคการเมืองที่ดีที่เด่นอดีตการที่ผ่านมาทุกวันนี้ก็ เหลือ หยิบมือเดียวมั้งหยิบมือเดียว <laughs> ไม่มีเหลือแล้ว อ่ะ ไอ้พวกสสปากดีๆนะในสภานะ ออกไปหาเสียงอย่าลืมนะไปพูดเลย เอ้ยว่าผมไม่เอานายกทักษิณเว้ยผมไม่เอาทักษิณว่างู้นอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วดูซิว่าพวกคุณจะได้คะแนนไหม คุณจะได้มีคนรักคุณไหม เออผมอยากรู้จริงๆอ่ะผมก็อยากรู้เนี่ยอยากให้จะมีเลือกตั้งไวๆจริงๆนะผมบอกตรงนะมันมันเป็นไปไม่ได้นะมันต้องรอสี่ปีนะ เพราะว่าประเทศบอบช้ำมามากแล้ว อ่ะ ลองดูเลยตั้งเป็นนโยบายของคุณเลยเขียนนโยบายไปใหญ่โตเลย เลือกตั้งครั้งหน้า เราไม่เอาทักษิณเราไม่เอาตระกูลชินวัตรโดยเด็ดขาดนั่นละ เราก็จะรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงสวัสดี